ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับการตรวจอากาศชั้นบนนะคะ ก็คือการตรวจสภาพอากาศ ตั้งแต่ระดับผิวพื้นขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศเบื้องบนในระดับความสูงต่างๆ โดยการตรวจจะอาศัยบอลลูนอัดด้วยแก๊สไฮโดรเจน แล้วก็ปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า
อืม อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
อยู่ในกองบินค่ะ
อืม
ปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยเราจะมีเครื่องส่งวิทยุอย่างอากาศ และหรือเครื่องส่งวิทยุอย่างลม ปล่อยขึ้นไปด้วย
อยู่ในบอลลูน
ข้อมูลที่เราได้นะคะก็จะมีพวกความชื้นสัมผัส อุณหภูมิ อุณหภูมิจุดน้ำค้าง ความชื้นเอ่อความเร็วลมและทิศทางของลมใน
อืม อืมอืม
ระดับชั้นความสูงต่างๆค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับการตรวจอากาศชั้นบนมี 3 วิธีก็คือวิธีที่ 1 ขึ้นสู่ท้องฟ้า เรา
ตัวนี้คือของจริงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราใช้ตัวนี้จริง
ครับผม
ๆ ค่ะแต่แก๊สไม่ได้เอามาเพราะว่ามันอันตรายค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ เอ่อ
แล้วกล้องอยู่ไหนฮะเอาใส่
กล้องคือตัวนี้ค่ะ กล้อง theodolite
เชิญครับเชิญเชิญครับ
ตัวนี้ค่ะ
ใส่กล้องด้วยฮะ
ไม่
ใส่กล้องยังไงกล้องสองใส่
กล้องคือส่องขึ้นไปข้างบน
ใช่ค่ะส่องตามบอลลูน
ส่องตามลูกโป่งเลยครับ
ส่องตามบอลลูนขึ้นไป
บอลลูนครับลูกโป่งบอลลูน
ค่ะ แล้วทีนี้ก็คือเวลาเราปล่อยขึ้นไปส่องตามใช่ไหม แล้วเราก็จะอ่านมุมสูงมุมนอนทุกๆหนึ่งนาที จนกว่าบอลลูนจะหายออกไปจากกล้อง
มุมสูงมุมนอน
หรือว่าเข้าเมฆอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฮะ
ใช่แล้วเราก็จะนำมุมสูงมุมนอนที่ได้นะคะ ไปคำนวณหาทิศทางแล้วก็ความเร็วลมจริง
อืม
ค่ะ
อืม
อ่านะคะ
ปล่อยวันหนึ่งกี่ครั้งฮะ
วันหนึ่ง
ปล่อยปล่อยปล่อยถี่แค่ไหนฮะ
วันหนึ่ง วันหนึ่งเราจะตรวจแค่สี่ครั้งค่ะ
ขึ้นอย่างนี้ไปสี่ครั้งเลยเหรอฮะ
เอ่อมันจะมีถ้าเกิดว่าเครื่องมือเราครบ หรือว่าเอ่อเครื่องมือเราพร้อม ก็คือเวลาเจ็ดโมง เราจะปล่อย radiosonde เป็นการตรวจอัตโนมัติ เครื่องตัวนี้จะแพงแพงนะคะ แล้วทีนี้เอ่อเวลาบ่ายโมงแล้วก็ทุ่มหนึ่งเราจะตรวจเอ่อเป็นวิทยุอย่างลมค่ะ แล้วก็เที่ยงเอ่อตีหนึ่งเราจะเป็นปล่อยเป็น
อืม
pilot balloon คือลูกสีแดง โดยมีโคมปล่อยตามขึ้นไปเพื่อเป็นแบบเราส่องตามแสงไฟอะค่ะ
มันก็ต้องมีคนทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็ตีหนึ่งนะฮะ
ค่ะตีหนึ่ง
ตีหนึ่งก็ลูกโป่งแดงนี่ขึ้น
ตอนกลาง ลูกโป่งแดงแล้วก็มีโคมค่ะ
โอ้กลางคืนก็ต้องดูด้วย
กลางคืนก็ต้องตรวจค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
ขึ้นไปก็ดูทิศทางลมดูแรงต่างได้
ค่ะนั่นแหละอ่านอ่านมุมแล้วก็มาคำนวณ
แล้วก็มาอ่านอ่านมาคำนวณครับผมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อ radiosonde ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ไอตัวนี้จะปล่อยไอพร้อมกับบอลลูนลูกสามร้อยสีขาวนะคะ
คือยัดใส่เอาไว้เหรอฮะอะไรไงฮะ
อัดอัดแก๊สแล้วก็ผูกพ่วงล่มแล้วก็เอาเครื่องตัวนี้พ่วงค่ะ
มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับอาจารย์
อ๋ออย่างนี้เลย
เวลาประกอบไปแล้วเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แล้วมีร่มด้วยนะครับนี่
มันจะพ่วงไป
อ่าเวลาตกลงมาถ้าใครไม่ผูกร่มก็ไปซวยเลยผูกหัวเขาตายเลยชาวบ้านตายเลยครับ
อ๋อแล้วเราแล้วเราต้องไปเก็บไหมฮะเราต้องไปเก็บไอ้ตัวนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับมันมันมันตกจากที่สูง ไม่ต้องเก็บครับ
ไม่ค่ะไม่ต้องเก็บ
ทิ้งไปเลยนะฮะ
บริจาคไปเลยครับ
ปล่อยทิ้งไปเลยค่ะ
ใช้ครั้งเดียวทิ้ง
ยิงเลยครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเอานำไปใช้อีกก็คงไม่มีประโยชน์มันเสียไปหมดแล้ว
อ๋อ
เราเก็บข้อมูลได้ก็คือทิ้งไปเลย
ครับ
เพราะว่าแบตเตอรี่ใช้ได้ครั้งเดียวก็คือใช้ไม่ได้อีกแล้ว
อ๋อ
แต่ก่อนเขาปล่อยเช้าเย็น
จริงครับ
ต้องทำ
เฉพาะตัวเครื่องนะครับไม่รวมทั้งบอลลูนแบบ
สามแสนเฉพาะ
ประเทศเราลงทุนเยอะนะ
แก๊สนะครับ
ผมพูดตรงๆลงทุนเยอะ เสียดายข้อมูลมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้เยอะ
เมื่อก่อนเราปล่อยวันละสองเวลาคือเวลาเจ็ดโมงแล้วก็เวลาทุ่มหนึ่ง
สองหมื่น ทุ่มหนึ่ง
แต่ช่วงหลังมาก็เลยลด
ปล่อยเงินทิ้งเลย
ลดลงแล้วเหลือเหลือ
ทุ่มหนึ่งลงมาเป็นใช้กล้อง theodolite
เอาแล้วไอ้นี่มันไปใช้ประโยชน์อะไรในในประเทศนี้บ้างครับในบ้านนี้เมืองนี้บ้าง
คือเราจะได้ทิศทางลมและความเร็วลมครับ แต่อันนี้เราได้หมดเลยคือสารประกอบทางอุตุความกดอากาศอุณหภูมิความชื้น ลมทิศทางลม
แล้วมีใครเอาข้อมูลนี้ไปใช้งานบ้างครับ
มีครับมี อย่างพวกไอ้อย่างฝนหลวงแบบนี้ครับถ้าเผื่อเขามาทำฝนเทียมแบบนี้เขาเขาต้องขอข้อมูลจากอุตุ
ฝนหลวงเอา
อ๋อ
ครับ เพื่อที่จะทำฝนฝนหลวง
แล้วมันก็จะส่งคลื่นวิทยุลงมา
ครับ ข้างล่างมีเครื่องรับสัญญาณภาค
มาเครื่องข้างล่าง
แล้วไอ้เครื่องข้างล่างนี่ก็จะแปลผลเลยว่าความชื้นสัมผัสเท่าไหร่อะไรต่าง
พื้นดิน ครับมีเครื่องรับสัญญาณภาคพื้นดินเครื่องประมวลผลแล้วก็มาโชว์ที่หน้าจอ
มีเครื่องประมวลผลมาพร้อม
พอบอลลูนแตกเครื่องก็จะบอกเองแล้วก็เราก็จะทำการปริ้นข้อมูลออกมาครับ
ๆอ๋อ
มันจะมีหลายส่วน
อ่ะพอดีพอดีผมเสริมนิดนึงครับอาจารย์
ครับ
พอพอดีพูดถึงเรื่องสถิติได้ อันนี้ก็คือน็อตก็คือ
อ๋อ
ความเร็วลม
ครับ
อันนี้ดีกรีก็คือทิศทาง
ครับ
มันก็จะมีความชื้นสัมผัสนี่ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์
อันนี้ค่ะ
แล้วก็มีอุณหภูมิ
แต่อันนี้ไม่สอบ
ณที่เรายืนอยู่
อะไร
อันนี้เป็นเครื่องทดสอบนะคะอันนี้เป็นเครื่องทดสอบ
กลางแจ้งเมื่อกี้ก็คือยี่สิบเก้าจุดสามนี้
ครับ
อ๋อ
dew point กับตัวนี้ ส่วนตัวนี้คือฝนยังไม่ขึ้นนะครับ
มันจะมีเซ็นเซอร์ของมันอยู่ตรงนี้
อันนี้คืออัตโนมัติ
ครับอัตโนมัติอันนี้
ไปอยู่
อืม
ก็คือความกดอากาศ ส่วนตัวนี้คือทัศนวิสัย
เวลาแกะ
อืมครับ
สองหมื่นเมตรก็คือสองยี่สิบกิโล
ต้องระวังอย่างมาก ๆเพราะว่า
แต่นี้พวกสนามบินต้องใช้แน่พวกเครื่องบิน
จะถ้าไม่ใช้
ใช่ครับใช่
ที่อยู่บนเครื่องบินต้องต้องใช้แน่
มา
แต่แต่แต่ข้อมูลข้อมูลตัว
นี่นี่ถามพ่อเนี่ยจะมาติดตั้งให้ใหม่นี่
พี่นักศึกษาอยู่นะคะเพราะว่าถ้าเครื่องมันเป็นแกะ
นี้เราสามารถที่จะดู ได้ในภาคอีสานของเราที่มีเครื่อง AWS ตัวนี้นะครับ
มันอยู่ตรงไหนพี่
เพราะเราต้องให้มันอยู่
มันมีอยู่
อ่ะ
อยู่ตรงนี้
หมายถึงดูหน้าเว็บเหรอฮะ
พี่หาเลย
บรรยากาศของ
ครับ
มีครับมี อาจารย์ก็เข้าได้นะครับ อาจารย์ก็ดูได้
อ๋อเออดีเลยฮะดีเลยฮะเว็บอะไรฮะ
นะครับ
จดจดไว้หน่อยนะครับจดไว้หน่อยมันมีแทบทุกจังหวัดนะครับ
มันจะเป็นเครื่องพยากรณ์
อื ม
ขาดแต่ยโสแหละยโสอำนาจยังไม่มี
ที่เราทาน อ๋อ เป็นการตรวจ
อ่านี่ครับ
ตรง ที่เรา
www.aws ขีด
ถ่ายถ่ายเอาครับถ่ายเอา
observation
Observer
ครับ
อืมเอากดเลยครับอืม
ครับนี่ครับมันจะเป็นสถานีตามภาคต่างๆ
ไอ้พวกแดงๆคือดูไม่ได้นะครับ
ครับคือเครื่องเสีย
ไอ้พวกแดงๆก็ชำรุด
ชำรุดครับผม
ไอ้ไอ้เขียวๆได้เลยครับอาจารย์ลองคลิกดูครับ
ครับ
ครับซึ่งเราจะมาเลือกภาค
ลองคลิกดูจะดูจังหวัดไหน
Eastern
ครับ Northeastern แล้วก็อันนี้ปากช่องเป็นสถานีแรกเลยเราก็เลือกเลือกดูครับว่าเราจะดูของจังหวัดไหน
อ๋อเลือกสมมติเลือกอุบล
ครับ
อุบลตัวนี้ใช่ไหมฮะอุบลก็มีอุบล
ครับอุบล อุบลเกษตรอุบลที่สว่างวีระวงศ์ของของศูนย์อุบลก็ศูนย์
อุบลมีสองที่ครับ
ส่วนอุบลคือตัวนี้
เจ็ดห้า ครับศูนย์เจ็ดห้า
ตัวนี้
ครับ
แล้วก็ยังไงฮะ
แล้วเราเราเลื่อนลงมาครับ เราจะดูดูอ่า
เออโดยทิศทางลม
ครับดูดูครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้มันเป็นภาคกลางอยู่
อ้าวทำไมนะครับ
เราเราเปลี่ยนก็ได้ครับเปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้ตรงนี้
North East
ครับ
แล้วก็อุบลเอ่อ weather observe คือที่นี่
ครับแล้วก็ select ครับ
แล้วก็ select
ครับ
ในวันนี้
ครับ
28 เดือน 8
ณเวลานี้เลยครับ ตรวจเป๊ะตอนนี้เลย
ณเวลานี้เลยมาแล้ว
ครับ ส่วนมากก็ลม อันนี้สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
นอนอีทป่ะพี่
อ่าลมนี่มัน มันไม่โชว์เลยสี เพราะถ้านั้นมันจะมันจะมันมันจะเป็นสี A A B A B C D อะไร
แสดงว่ายังไงครับ แสดงว่าไม่มีลม
อ่า A ถ้าถ้า A เนี่ยครับถ้าเป็นสีนะครับปกติถ้าถ้ามันขึ้นมันเป็นลมเงียบครับ
แต่นี่ไม่มีสี
ลมครับ
อ่าสมมติ north east
ครับ north east ครับ ทีนี้เขาจะกลับอุบล
อุบล ปึ๊บอันนี้เป็นของเกษตร
อ๋ออุบลเกษตรนั่นน่ะ
ครับ
อ่าอุบล
ศูนย์เจ็ดห้า
Weather
ที่นี่
select ครับ
อุบลที่นี่ select
ครับ นี่ครับ มันจะบอกเลยว่า wind speed เท่าไหร่ gust wind เท่าไหร่ temp เท่าไหร่ ฝนเท่าไหร่ครับ pressure ความชื้นทัศนวิสัยครับ
โอ
เขาจะบอกครับเขาจะบอกรายละเอียด
้
ทัศนวิสัยลม
นี่ก็จะหมุน
ตัวนี้ถ้ามีความรู้ดีๆ ก็คาดการณ์ได้ว่า
ได้ครับใช่
ฝนมันจะไปทางไหนลมไปดูประกอบกับ
ครับ
เมฆฝนอะไรต่างๆ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้เขาจะรายงานทุก ๆ นาทีเลยครับ
อื
ครับ เป็นทุกๆนาทีเลย
ม
นี่จะไปใช้เป็น.